สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้เรามาทานกุ้งกัน ร้านนี้ตั้งอยู่ริมถนนสายบางบัวทองสุพรรณบุรี มีอาหารให้เลือกมากมาย นี่กุ้งตัวโตๆช้อนกันให้เห็นเห็นๆเลือกกันตัวโตๆอยากได้ตัวไหนสั่งเลย หยิบเลย ชั่งเลย แล้วก็มีบริการย่างนะครับ ย่างกันริมถนนนี่เลยกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว หรือใครสงสารน้องไม่อยากเห็นน้องทรมานก็นี่ครับ กุ้งที่น็อกแล้วตายแล้ว มาแล้วครับเมนูที่เด็กๆรอคอย กุ้งเผาตัวโตๆพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดที่ทางร้านแนะนำลูกผมนี่ชอบมากนะครับ มันกุ้งเยิ้มๆกินคู่กับข้าวสวยร้อนๆเด็กๆนี่ชอบใจกันมากเลยครับ เมนูต่อไปเลยครับ กุ้งคั่วพริกเกลือ ขอบอกเลยจานนี้เด็ดมาก จานต่อไปเลยครับ กุ้งซอสมะขามเปรี้ยวๆหวานๆเด็กนี่ชอบใจกันมาก ผมก็ชอบนะครับ กุ้งของเขาเนี่ยมันกรอบ หอม ทอดออกมาได้ดีมากเลยครับ มาสุพรรณเมื่อไหร่อย่าลืมมาแวะกันนะครับ